โย่ถ้าคุณอยากมีสาวสวยหนุ่มหล่อแบบนี้ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์ mod ไว้ในคอมเมนต์นะครับผม หลังจากเข้าเว็บมานะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาดูที่ไฟล์นะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดของที่เป็น ซี พี version นะครับ ที่ไม่ใช่ของ เอ็กซ์ เอ็น บี นะครับผม จากนั้นก็กด manual download เลยครับผม แล้วก็ slow download นะครับ รอ ห้า วินาทีนะครับทำแบบนี้กับอีก mod หนึ่งด้วยนะครับผม แล้วก็อีก mod หนึ่งที่จำเป็นต้องโหลดนะครับผม นั่นก็คือ Content Patcher นะครับผม ถ้าไม่โหลดก็ตัว mod เราจะใช้ไม่ได้นะครับผม ตอนนี้คุณกด manual download ทางขวามือโหลดได้เลยนะครับผม แล้วก็ slow download นะครับผม ก็หลังจากที่เราดาวน์โหลดนะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์ zip สามไฟล์แบบนี้นะครับผม ให้ทุกคนทำการกดคลิกขวาแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Stream นะครับ แล้วก็ไปที่เกม Stardew Valley นะครับผม กดคลิกขวานะครับ แล้วก็จัดการนะครับ แล้วก็เปิดเนื้อหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ จากนั้นให้ทุกคนไปที่โฟลเดอร์ mod นะครับผม หลังจากที่เราเข้าโฟลเดอร์ mod มาแล้วนะครับผม ให้ทุกคนลากโฟลเดอร์สามโฟลเดอร์ที่เราทำการแตกไฟล์นะครับ ลงไปในโฟลเดอร์ mod นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการลง mod นะครับผม โดยสำหรับใครที่เข้าเกมแล้วขึ้นแบบนี้นะครับผม ไม่ต้องตกใจไปนะครับผม เพราะว่าตัวรัน SMAPI ได้อัปเดตนะครับผม ส่วนสำหรับใครที่ลง portrait ไปแล้วครับผมก็ระวังบั๊กด้วยนะครับผม